สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อิหล่าอุ๋งอิ๋ง เป็นยังไงครับมื้อนี้อิหล่าเฮาไปไสแหน่มื้อนี้น้อพี่น้อง ก็ มื้อนี้ก็ ไปไสแหน่ ไปฮู้แหน่พี่น้องเอ้ย ผมก็ได้ไปเบิ่งแล้วนะครับพี่น้องคลิป อิหล่าเฮาที่เป็นช่อง มีช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแล้วก็ช่องไอ้บ่าวโทนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทุกคนก็คงสิเห็นนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็อีหล่าเฮาก็ไป พาพาแม่ไปหาหมอเนาะแม่ก็เป็นความดันเบาหวานอะไรอย่างไรนะครับ น้ำตาลก็ขึ้นแล้วน่าจะเป็นเบาหวานจังซี่เนาะครับก็ก็ต้องไปตรวจเพราะว่า มันขึ้นหลายก็ก็สาเหตุก็เอ แม่น้อยบ่ได้พักผ่อนนั่นแหละครับต้องไปกับอีหล่าอยู่เรื่อยมื้อนี้ก็พ่อมื้อนี้มาพักพักผ่อนก็ต้องไปหาหมอไปรักษาเนี่ยแหละครับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเปิดวงอีกก็สิไปยาวอีกเดี๋ยวสิบ่มีเวลาอีกครับ ปีนี้ก็เห็น บอสโจเขาเว้าอยู่นะครับพี่น้องเอ้ยอีหล่าก็บ่บ่มีไอ้ รับเชิญหลายอ่ะอาจสิไปแค่ห้าหก งานบ่ได้หลายงานคือคือซุปีเนาะครับพี่น้องเพราะว่า อาจจะอยากให้อีหล่าพักผ่อนนะครับพี่น้อง แต่ก็มันก็หนีบ่พ้นหรอกครับเพราะว่ามัน เป็นคนดังไปแล้วครับพี่น้องเป็นคนดังเป็นคน ไอ้อันนั้น คนไอ้ประชาชนฮู้จักหลายแล้วเนาะครับพวกนี้มันก็ต้องมีแน่ล่ะครับรับเชิญงานพุ่นนั่นนี่มันต้องมีเป็นเรื่องปกติครับพวกน้องเพราะว่าเพิ่นด่วนคนดังไผๆก็ก็สิอยากสิได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็เฮาก็เห็น ไอ้แม่น้อยเฮาไปหาหมอแล้วก็ไป เบิ่งเสื้อผ้าเนาะ เห็นบ่เห็นเห็นบ่ครับพี่น้องเอ้ย อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาก็บ่ไปซื้อราคาแพงนะครับพี่ซื้อราคากางเกงก็ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสิเนาะ ก็นี่ล่ะเขาว่าคนถึงฮักคนถึงแพงคนถึงคอยสนับสนุนอีหล่าเนาะเพราะว่าอีหล่าใส่หยังก็ใส่บ่แม่นแบบหรูหราบ่แม่นไอ้ยี่ห้อ ก็เนาะมีแต่แบบธรรมดาธรรมดาคือเคยใส่แบบใดก็ใส่แบบนั้นนะครับพี่น้องนี่ล่ะคนเฮามันถึงแบบ เอฟ ซี ถึงฮักถึงคอยเบิ่งคอยปกป้องคอยดูแลคอยมีงานหยังก็คอยไป เชียร์ซั่นนะครับไปเบิ่งไปเชียร์นี่นะครับพี่น้อง ก็หายากเลยครับที่พี่น้องที่มีไอ้ ไอ้คนดังที่แบบใส่ของแบบนี้ส่วนมากก็บางคนแน่ก็คือบางคนนะครับบางคนก็พอดังแล้วก็ไปใส่ของมียี่ห้อนี้มีมีแบรนด์เนมอหย่างก็เอิ้นแบรนด์เนมนะครับมียี่ห้อนั่นแหละครับพี่น้องเอามาใส่เพื่อให้ดูเพื่อให้โก้จังซี่เนาะ แต่ล่ะเฮาบ่ต้องย้านครับ ใส่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบจังซี่ เสื้อผ้าก็บ่ต้องแพงเสื้อผ้าก็ใส่ของเจ้าของ ง่ายๆนะครับพี่น้องนี่ล่ะเขาเอิ้นว่า คนที่แบบว่าเฮ็ดโตแบบ ธรรมดาธรรมดาที่บ่บ่ต้องว่าหรูหราบ่ต้องไปแบบเฮ็ดหยังนะครับ บ่ต้องให้แบบว่ามัน เอิกกระเลิกจั่งซี้นะครับพี่น้องเนาะมันก็ใส่แบบนี้สบายๆแล้วก็ อ่าตอน บ่ายๆอีหล่าเฮาก็ไปไสล่ะครับไปโลตัสนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือเก่าครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ไสกับพี่นี่ เอฟ ซี ก็ขอถ่ายรูปแม้แต่พาแม่ไปหาหมอก็ เอฟ ซี ก็ไปอยู่ในนั่นก็ทาขอถ่ายจั่งซี้เนาะครับพี่น้อง อยู่ในร้านไอ้เสื้อผ้าก็ขอถ่ายสิเนาะ โอ้ยภูมิใจกับอีหล่าเนาะที่มีคนฮักคนแพงหลายปานนี้เนาะไปไสก็มีแต่คนฮัก นี่ล่ะ คือคนดังแท้ๆซุปเปอร์สตาร์แท้ๆเนาะปีนี้ก็คือคือไอ้เห็น ไอ้พอยงยุทธเว้านั่นแหละครับพ่อน้องพี่น้องอีหล่าบ่แม่นแบบหมอลำธรรมดาแล้วครับบ่แม่นหมอลำ อีหล่าเป็นระดับซุปเปอร์สตาร์เป็นแบบคนดังแล้วคือบ่ได้ว่ามาเป็นแบบหมอลำสิไปลำเมืองมองฝุ่นลำมองนี่แบบตาแบบไอ้นั่นคือเขาบ่บ่แม่นครับพ่อพี่น้อง อีหล่าเฮาก็สิได้ไปแค่โชว์เนาะ โชว์ก็ฮ้องเพลงประมาณห้าทุ่มหกทุ่มหรือว่าคนรับเชิญจังซี่เนาะแล้วก็ สิออกฉากแหน่ก็สักฉากจังซี้แต่บ่ได้อยู่ถึงสว่างคือคนอื่นเพราะว่ามันเป็นผู้นำแล้วเป็น เว้าง่ายๆก็ต้นโตชูโรงแล้วล่ะเนาะครับพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดคือเก่าก็บ่ได้เพราะว่าคันขาดอีหล่าไปนี่ก็งานก็สิบ่ คือเด้อครับไอ้แม้แต่เจ้าภาพก็สิบ่ บ่ work เด้อครับบ่เต็มที่เด้อครับบ่อาจสิบ่จ้างก็ได้คันว่ามันอีหล่าบ่บ่ได้ไปขึ้นก็แบบที่ว่างานเกิดจ้างไปแล้วอีหล่าดันบ่ได้ไปจังซี้เนาะครับพี่น้อง แฮ่งงานเจ้าภาพเนี่ย แฮ่งคักเด้อพี่น้องงานเจ้าภาพเนี่ยแฮ่งอีหล่าต้องไปให้ได้ต้องต้อง ก็เลยต้องพักผ่อนหลายๆกลับกลับเร็วกว่าคนอื่นเลิกเร็วจังซี้เนาะบ่ต้องไปคือแบบว่าที่เขาว่าคนแบบ ทั่วไปที่ว่าไปอิหยังนะครับไปเต้นไปโชว์แล้วไปเต้นไปอันนั้นล่ะครับพี่น้องเพราะไอ้วงเปิดวงก็คือมาก็มาฮ้องเพลงเพียงแต่ว่าฝึกเพลงไว้แหน่ล่ะสิครับพี่น้องฝึกเพลงไว้ให้มันเก่งๆเนาะ นั่นล่ะ อีหล่าเฮาก็ นี่ก็เห็นบอกว่าอยู่เห็นพ่อโจเว้าอยู่เนาะว่างานวันเกิดอีหล่าก็อีหล่าก็บ่ได้จัดใหญ่เด้อครับพี่น้องก็จัดน้อยๆอาจสิมีแต่ เอฟ ซี มาหาพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ที่มาเบิ่งมาหาจั่งซี้เนาะจักสิเบิ่งว่าคนหลายหรือบ่หลายบ่ฮู้ครับพี่น้องอาจสิมีหมอลำซิ่ง วงน้อยๆมาตั้งเพื่อสิได้ให้ขึ้นไปฮ้องเพลงอะครับไปพวก นักร้องที่มา อวยพรอีหล่าก็จะได้ขึ้นไปรับเชิญได้ไปฮ้องเพลงฮ้องหยังซี้นะครับพี่น้องเนาะอาจสิเป็นจั่งซั้นอาจสิบ่ได้แบบจัดหรูหราหยังมากมายอาจสิบ่ได้เชิญคนมากมายอาจสิเป็นแบบว่า เอาแต่คนรู้จักจั่งซี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ผมว่าคิดว่าประมาณนี้นะครับพี่น้องจั่งใดก็คอยเบิ่งคอยแยงคอยติดตามอีหล่าเนาะ คอยเชียร์อีหล่าไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องจั่งใดก็ซอยสนับสนุน เนาะ คือผมนี่ก็คือกันนะครับผมก็เบิ่งอีหล่ามาตั้งแต่มื้อแรกเนาะตั้งแต่มื้อแรกอีหล่ามาสมัครกับแม่ว่านั่นล่ะบ่แม่นมาสมัครกับพ่อเดะ <laughs> ตั้งแต่อีหล่ามาสมัครกับแม่น่ะล่ะหลังเวทีเนาะครับพี่น้องแล้วอีหล่าก็ได้ขึ้นห้องเพลงอะนะยังจำได้อยู่ว่าไอ้ แม่พอพ่อเอกเอามาไล่ให้น่ะเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะตั้งแต่นั้นมาผมก็ได้ไปเบิ่งคลิปไปจนถึงนู่นแหละที่เล่นอยู่สำโรงอ่ะครับไอ้ขึ้นมือแรกน่ะ โอ้ยขึ้นมือแรกก็สะอ่อนแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ครับนั่นล่ะ สะอ่อนตั้งแต่มือแรกจนถึง สู่มือน่ะก็คือเก่าบ่เปลี่ยนแปลงบ่ อีหล่าก็ยังโตเฮ็ดโตคือเก่าอะครับพี่น้องยังเคยให้แบบไปเบิ่งแบบ ให้แบบอยู่หน้าเวทีให้กำลังใจ เอฟ ซี มาคอยจับมือจับหยังสิเนาะไผมาจับก็ให้จับสู่หม่องสู่สู่คนเอาโลดนะครับบ่แม่นบ่แม่นสู่หม่องนะครับพี่น้อง <laughs> สู่คนเอาโลดครับจับโอ้แต่ละคนใน เอฟ ซี ก็ได้จับมืออีหล่านี่ก็ดีใจสุคนเลยครับพี่น้องดีใจที่ได้จับมืออีหล่าจังซี่แล้วก็ได้มีดีใจได้เอาเงินให้อีหล่าจังซี่เนาะนี่ล่ะผมงงก็งงตรงนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านได้ว่าแล้วก็ได้เอาเงินให้อีหล่าเนี่ยมีแต่คนดีใจ มีแต่คนดีใจมีแต่คนแบบโอ้ภูมิใจที่ได้จับมืออีหล่าได้ให้มาไล่อีหล่าจังซี่เนาะเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ล่ะ คือคนดังคนคนดังใน ของแท้ว่าซั่นดอกคนดังของแท้บ่แม่นคือแบบว่า ทั่วๆไปมันดังว่านั่นน่ะเบิ่งแต่ออกเพลงแต่ละเทื่อนะครับเบิ่งมือหนึ่งมือล้านหนึ่งสิเนาะพี่น้อง เว้าไปแล้วก็จังไดก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ เน็ตหลงทางไอ้แท็กซี่หลงทางเด้อครับพี่น้อง เคยเอาไปเป็นเน็ตแล้วสิเอามาเน็ตแท็กซี่หลงทางนะครับจังไดก็มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ จังไดก็คอยเบิ่งคอยแย่ง ผมก็สิติดตามอีหล่าไปเรื่อยๆก็เว้าเรื่องอีหล่าม่วนๆไปสิล่ะครับบ่ได้เว้าอิหยังมากมายแต่ก็ เว้าแบบ ความรู้สึกดีๆแล้วก็ของที่อีหล่าไปแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะว่าไปไสแหน่จั่งซี้นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ไปเบิ่งคอยแยงในเด้อครับพี่น้องมื้อนี้สวัสดีครับ